กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมเรามาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะเดี๋ยวผมพามาดูรถคอกกันบ้างผมคิดว่า ลูกค้าหลายๆท่านรู้จักผมก็รถคอกนี่ด้วยส่วนหนึ่งเลยนะฮะที่เป็นเขาเรียกตัวช่าง <laughs> ตัวสร้างชื่อนะฮะคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้นะครับเป็นสีเทาแลมโบอีกแล้ว 2022 นะครับ ราคารถปกตินะ 602,000 บาท เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูต้องบอกว่า คันนี้นะ 5 ตันไม่พอ เน้นสวยด้วยนะฮะคุณผู้ชม นี่เลยครับ อ่ะยังไม่พอคันนี้มีไฟตัดหมอก เดี๋ยวเราเปิดไฟตัดหมอกใหม่ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาอธิบายทั้งหมดว่าเจ้าคันนี้นะฮะมีการทำอะไรลงไปยังไงบ้างนะฮะคุณผู้ชม ก็สำหรับคันนี้นะครับ ราคารถเปล่าๆนะ 602,000 ยังไม่รวมอุปกรณ์นะฮะ ดูนะครับด้านหน้าของคันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ แน่นอนครับ เป็นตัวติดรถจากโรงงานมาอยู่แล้ว ไฟหน้า นะครับ เป็นไฟเดิมๆโรงงาน ที่เราเรียกว่า multi reflector หรือไฟหน้าธรรมดาส่วนด้านล่างครับ นี่มีใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมครับคุณผู้ชม เพื่อความสวยงามและที่สำคัญเลยครับ วิสัยทัศน์ในการขับขี่ในเวลากลางคืน จะดีขึ้นพูดง่ายว่าไฟมันสว่างขึ้นนะครับ ก็ครบแล้วสำหรับคันนี้แล้วก็ ตัวไฟตัดหมอกที่เราใส่นะฮะจะมีคิ้วตรงนี้มาให้ ซึ่งแต่ละรุ่นที่เราใส่บางทีแบบ มันก็ไม่เหมือนกันนะคิ้วบางอันก็เป็นไม่มีเส้นยาวแต่มีตรงนี้อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สำหรับช่วงล่างนะครับคันนี้บรรทุก 5 ตันได้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมก็สเต็ปช่วงล่างคันนี้ที่ทำอันดับแรกเนี่ยเรามาดูที่ล้อหน้าก่อน ล้อหน้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนแต่ ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ในการบรรทุกหลักๆนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นแม็กเลนโซ่ครับ D1FC นะฮะใส่ปลอกกันสั่นเรียบร้อยน็อตดำนะครับครอบดิสน้ำเงินนะครับตัวยางด้านหน้านะครับจะเป็นเบอร์ 235/50 นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเบอร์ยาง เห็นไหม235/50 ขอบ 18 นะครับโหลดหน้าทำสตัดปรับเกลียว นะครับระยะห่างจากซุ้มล้อก็ประมาณนี่แหละครับ4 นิ้วสอดของผมหรือบางคนอาจจะเท่ากับ1ฝ่ามือ นะฮะคุณผู้ชมก็จะได้รูปทรงล้อหน้า ออกมาแบบนี้ นะครับสวยงาม แม็กเลือกได้ ล้อหลังบรรทุกเลือกได้นะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเห็นเซลล์ต้นรีวิวคันนี้ต้องเป็นแบบคันนี้หมดเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เห็นทำแต่แบบนี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมทำรูปทรงหลังแบบนี้หลายคันเพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยดูมาจาก YouTube อย่างเช่นเจ้าของรถท่านนี้ครับดูมาจาก YouTube แล้วก็ส่งมาบอกเซลล์ต้นผมเอาแบบคันนี้เลยผมก็เลยทำให้มันก็เลยคล้ายๆกันแต่จริงๆเราสามารถเลือกล้อได้นะอย่างล้อหลังเนี่ยบางคนเคยใช้กระทะบรรทุก รู้สึกว่าชอบกระทะบรรทุกอยากได้กระทะบรรทุกเหมือนเดิมก็บอกผมผมก็ใส่บรรทุกกระทะบรรทุกให้ได้นะครับจะเอา 7.58 นิ้ว 8.5 สั่งได้หมดนะครับส่วน คอกคันนี้นะฮะคุณผู้ชมแน่นอนครับคอกเราใช้เป็นงานของช่างบึ้งราชบุรี นะครับซึ่งเป็นคอกที่ทำส่งทั่วประเทศแล้วก็หลายๆท่านนะถ้าดู YouTube ผมว่าต้องเคยเห็นผ่าน YouTube แล้วว่าเขาเรียกว่าระดับหัวจ่ายของคอกแนวหน้าประเทศไทย นะครับคอกตัวนี้เป็นคอก10ชั้นครึ่งนะครับตัวคอกโครงสร้างหลักจะเป็นแป๊บประปาเสริมด้วยความสวยงามที่เป็นสแตนเลสอยู่บนหัวคอก นะครับแบบนี้นะฮะเห็นไหมตรงที่เงาๆเนี่ยจะเป็นเลสนะครับผมแล้วก็ นี่ครับ ฉากหลัง นะครับมี เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกรอนเนาะล็อกตรงนี้เป็นเลส นะครับตรงนี้เป็นเลสฉากเหล็ก นะครับมีโซ่ดึงกระบะเวลาเราขึ้นของอะไรพวกนี้ให้ นะครับเหล็กสับท้ายนะครับหรือบางคนเรียกย้อยหลังอะไรพวกนี้นะฮะเหล็กสับท้ายตัวนี้จะมีทั้งหมด4ชั้นนะครับ1 2 3 4นะครับเป็นแป๊บประปาแล้วก็เสริมด้วยเลสเหมือนกันนะครับคันนี้ ของคืนเยอะหน่อยพอดีลูกค้าบอกว่าไม่ turn เลยผมจะเอาไปใช้อะไรอย่างนี้ก็อาจได้นะครับแต่ว่าถามว่า turn กับไม่ turn ต่างกันยังไงก็คือต่างกันด้วยราคาของอุปกรณ์ที่ใส่ถ้า turn ก็จะถูกลงนะครับถ้าใครไม่ได้ใช้ก็ turn ได้ ล้อหลังนะครับอันนี้เป็นแม็กเลนโซ่นะครับยางมิชลิน XCD 2นะครับเพลาลอยโปรลูกปืนใหญ่นะครับ ABS นะครับเบรกมือใช้ได้ปกติเลยแล้วก็นี่ฮะ มีการดามกระบะบนล่างให้นะครับหลายๆท่านถามว่าเซลล์ต้นเห็นแต่ถ่ายรูปดามล่างดามล่างเนี่ยข้างบนดามให้ไหมจริงๆต้องบอกว่าผมดามให้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคุณผู้ชมแต่ว่าเนื่องด้วยคือด้านบนน่ะกระบะมันคุมไปหมดแล้วมันก็เลยมองไม่เห็นแต่จริงๆเราดามให้ทั้งบนและล่าง นะครับเดี๋ยวผมหารอยที่มันเป็นแบบ กระบะมันไม่เสมอกันก่อน นะครับมันจะมีรอยบางจุดที่กระบะมันไม่แนบนะครับอันนั้นอาจจะเห็นเลยว่า เป็นการดามจากด้านบน นะครับ นี่ ส่วนช่วงล่างนะครับ นี่ โช้ค Profender นะครับตรงคู่หนึ่งไขว้คู่หนึ่งนะครับ ตรงเตงบูทเหล็กนี่ฮะอาจจะระบีได้นะครับสำหรับตรงเตงแล้วก็แหนบดูฮะความหนานะครับคุณผู้ชมแหนบเดิมเนี่ย ประมาณ2แผ่นกว่าๆนะถึงจะเท่ากับแหนบบรรทุกที่เราใช้นะฮะอันนี้ใช้เป็นแหนบ20มิลข้างละ5ตัว นะครับ5ตันได้แน่นอนสกี นะครับมีมาให้เรียบร้อยหมดนะครับสำหรับสเต็ปช่วงล่างของคันนี้นะครับ ก็ถ้าสรุปช่วงล่างง่ายก็จะมีตรงเตงบุ้นเหล็กย่อนะครับแหนบ20 มิลข้างละ5ตัวชุดโชคไขว้สกี นะฮะดามกระบะบนล่างนะฮะสำหรับช่วงล่างนะครับอันนี้ล้อเดิมนี่ใส่ได้สำหรับด้านหน้านะครับล้อหลังไม่ได้แล้วอันนี้เป็นกระทะเดิมโรงงาน นะครับแล้วก็คันนี้ จะมีท่อออกท้ายปลายได นะครับเห็นไหม นะครับที่ผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเมื่อต้นคลิปปะกี้นี้ก็ นุ่มๆนะครับถ้าเราซัดถึงจะดังนะฮะถ้าสตาร์ทมาก็ไม่ดังเท่ากับ ท่อหน้าเพลานะครับอันนี้ก็จะมาสไตล์นุ่มๆนี่ครับส่วนทรงก็จะประมาณนี้ นะครับมีเจาะย้ายหูแหนบหน้าด้วยนะครับที่ได้ทรงนี้ก็คือ เจาะย้ายหูแหนบหน้าแล้วก็ใส่ตรงเตงย่อเข้าไปนะครับก็เป็นทรงสายย่อแล้วสำหรับคันนี้ จากที่ทำมานะครับลูกค้าที่ทำ20 มิลข้างละ5ตัวไปเนี่ย หลายๆท่านนะฮะอาจก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่นั่งเพลา นะฮะไม่นั่งเพลานะคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงามไหม นะครับก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนเรื่องอุปกรณ์นะผมบอกเลยว่าท่านเลือกได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งสีน็อตล้อ นะครับลายล้อแม็กเลือกได้ลายยางเลือกได้น็อตล้อเลือกได้นะครับเพลาลอยเลือกได้แม็กบรรทุกกระทะบรรทุกเลือกได้หมด ตัวคอกจะเอาสูงกว่านี้อีกชั้นหนึ่งก็สั่งได้จะเอาคอกแบบมีโครงหลังคาก็สั่งได้นะฮะยังไงมาพูดคุยกันได้ละกันนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เซลล์ต้นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามนะครับอยู่ต่างจังหวัดออกรถกับเซลล์ต้นได้ไหมต้องบอกว่าออกได้นะฮะคุณผู้ชมผมมีไฟแนนซ์ในพื้นที่ที่ท่านอยู่ไปทำสัญญาให้ใต้ก็เคยขายมาแล้วนะครับเหนือก็เคยขายมาแล้วนะฮะก็ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามกันละกันเรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องเว้นกังวลครับมาปรึกษากันได้